ว้าวุ่นกันได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใส่รหัสผ่านปลดล็อก iPhone แล้วหลายๆครั้งแล้วก็ยังใส่ไม่ถูก ใจเย็นๆกันนะครับผม ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ จากบริการหมอคอม 1414 Plus นะครับผม รหัสผ่านปลดล็อก iPhone หรือ PIN Code จำได้แน่นอน แต่ทำไมใส่กี่ทีกี่ทีและกี่ทีก็ รหัสผ่านไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องนะครับ ใครซื้อ iPhone 10 11 12 13 14 15 ที่เป็นแบบสแกนใบหน้าหรือ Face ID มาจะ มีประสบการณ์การใส่รหัสผิดกันหลาย ๆ ครั้ง วันนี้ก็จะขอมาแชร์และแบ่งปันนะครับ ในรูปของสื่อเสียงที่จะแนะนำเพื่อนๆคนตาบอดที่ใช้งาน VoiceOver บน iPhone นะครับผมที่ไม่ได้มีปุ่มโฮมหรือจะมีปุ่มโฮมก็ตามแล้วยังใส่ผิดอยู่เพราะว่า เวลาเราปิดเครื่อง iPhone สนิทเนี่ยหรือ Restart iPhone ใหม่ ทุกครั้งถ้าเรามีการสแกนหน้าหรือสแกนนิ้ว ปิดหรือ Restart ใหม่ ต้องใส่รหัสผ่าน หลายคนก็เจอตรงนี้ใส่รหัสผิดจน iPhone ล็อก วันนี้ขอมาแชร์ประสบการณ์อย่างตอนนี้
9:19 นาทีการแจ้งเตือนหนึ่งรายการ
ตอนนี้ผม
Lazada 2 นาที
ปลดล็อกได้แล้ว เพราะว่าผมสแกนหน้า แต่เดี๋ยวเราจะมาลองแบบล็อกไปใหม่ก่อนนะครับ แล้วก็เอาแบบ
9:19 นาทีการแจ้งเตือนหนึ่งรายการ
เห็น ข้างๆเห็นข้างๆลองอีกครั้ง
ลองอีกครั้ง
อย่างเงี้ย ลองอีกครั้ง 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 อย่างเงี้ยได้ไหม
Face ID
เห็นไหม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 
Face ID
Face ID
Face ID Face ID Face ID Face ID
Face ID Face ID เอาไม่ได้แล้วอย่างเงี้ ย
Face ID Face ID
ใส่ผิด
Face ID Face ID 4
จนหลายๆครั้ง อ้าว
ปัดขึ้นเพื่อใช้ Face ID หรือ
เขาก็ต้องให้เราป้อนรหัสแล้วครับ บางทีสแกนไปสแกนไปไม่เห็นสักทีอย่างเงี้ย
ช่องป้อนรหัสได้ป้อนค่าที่0จาก4ค่าช่องป้อนข้อความแบบปลอดภัย
เนี่ย ของผมตอนนี้
แต่2ครั้งเพื่อแก้ไข
ใช้ ทำสื่อก็เลยลดลงมาเหลือ4ตัวนะครับ จริงๆมีทั้ง4ตัวและ6ตัว บางครั้งเนี่ยครับบางที หลายๆคนใช้วิธีการโหมดป้อนแบบสัมผัสเนี่ยบางทีแค่ไปโดนปุ๊บ
4
อ้าว แล้วไม่รู้ตัวว่าโดนไปแล้ว1ตัวอักษรครับ แล้วก็ไปใส่อย่างเช่นผมตกลงของผมเป็นรหัสผ่านเป็น555แล้วกัน
5 JKL
5 5ตัวที่2มันจะมีดังตึกและตึกเบาๆด้วยทำให้เราบางทีเราไม่รู้ว่ามันพิมพ์แล้วอ่ะเนี่ย
รหัสผิด
อ้าวเนี่ยอ้าวรหัสผิดครั้งที่1แล้วเดี๋ยวก็ของเรารหัส5555นี่นะ
4 5 JKL
5 5 5 5
รหัสผิด
เอ้า ว้าวุ่นกันเลยครับ อย่างเงี้ยคือ ต้องบอกว่า คือยิ่งเป็นมือใหม่เนี่ยมันจะเริ่มยิ่งตื่นเต้น เพราะว่าถ้าเริ่มที่จะเอาหรือรหัสของเราเป็น1414นะเพราะเราทำงานที่1414เริ่มคิดแล้วว่าเอ้ยรหัสเดิมที่เรากดปลดล็อกมาตลอดเนี่ยมันใช่หรือเปล่าเอาเปลี่ยนก็ได้ลองเปลี่ยนก็ได้
9:20 วันพฤหัสบดีที่ 16 พฤศจิกายน
เดี๋ยวเอาใหม่ หาใหม่
Face 5
Face ID นี่
1
1 4 1 4
4 1 4 รหัสผิด
เอ้ารหัสผิดอีกแล้ว คือตอนเนี้ยผมมีข้อแนะนำอย่างหนึ่งนะครับ กดว่าปลดล็อกเครื่องไว้ก่อนล็อกเครื่องไว้ก่อนและใจเย็นๆตอนนี้เริ่ม3ครั้งแล้ว จริงๆเขาสามารถผิดได้ผมไม่ยืนยันนะแต่ส่วนใหญ่จะผิดได้ถึง10ครั้ง10ครั้งแล้วเริ่มจะมีการ ล็อกจำกัดเวลาไว้แล้วว่าอีกกี่นาทีถึงจะลองมาใส่ พินโค้ดใหม่ได้แต่ถ้าเริ่มที่จะใส่ผิดเกินจำนวนที่เขากำหนดไว้ตอนนี้ผม3ไปแล้วนะเดี๋ยวผมจะลองครั้งที่4รหัสผ่านจำได้ว่า555แบบ1414ไม่ใช่ก็วนกลับมาที่รหัสผ่านเดิม เนี่ยอันเนี้ย
9:22 การแจ้งเตือน1 รายการ
เอาใหม่นะเอาใหม่นะ
4 5 7
เอา 5
5
5 5 5
5 5 รหัสผิด
เอ้ารหัสผิดอีกแล้ว
iPhone ไม่พร้อม
เนี่ย iPhone เอาเนี่ย
แสดงการแจ้งเตือน iPhone ไม่พร้อม
เอ้า iPhone นี่เริ่มเตือนแล้ว
iPhone แสดงการ iPhone ไม่พร้อม
iPhone ไม่พร้อมแล้วคือเริ่มนี่ครั้งที่4เริ่มมีการเตือนไม่ให้ใส่ซ้ำแล้วคือถ้ายิ่งเราใส่ผิดเป็นครั้งที่5ครั้งที่6ครั้งที่7ครั้งที่8จะเริ่มเกิดอาการนะครับจะเริ่มเกิดอาการดังนั้นตอนนี้ใจเย็นๆล็อกไว้ล็อกหน้าจอไว้ก่อนแล้ว นั่งเข้าหมองนั่งพาทิ เอ๊ะใครตั้งรหัสผ่านไว้ให้ใครช่วยตั้งรหัสผ่านให้เราลองโทรถามเพื่อนดูโอ้เพื่อนตั้งให้ ของเธอรหัสผ่านนี้นะ รหัสผ่านนี้นะ ซึ่ง แต่ละคน ต้องจำให้ได้เรื่องรหัสผ่านพินโค้ดปลดล็อกเครื่องเนี่ยต้องให้ตรงแต่วันนี้ผมมีหนึ่งเทคนิคที่บางทีถ้าเกิดว้าวุ่นแบบนี้เริ่มใส่ผิดไปแล้ว4ครั้ง5ครั้งเริ่มมีการเตือนแล้วว่าต้องรออีก5นาทีต้องรออีกกี่นาทีหรืออย่าใส่จนที่เขาบอกว่ารออีก1นาที2นาทีเริ่มต้องหยุดแล้วนะหยุดแล้วเริ่มมาใช้เทคนิคนี้ละ เปลี่ยนวิธีการในส่วนของการพิมพ์ครับเปลี่ยนวิธีการในการพิมพ์คือเลือกโหมดการป้อนเป็นมาตรฐานครับเลือกโหมดการป้อนเป็นมาตรฐานอย่าใช้โหมดการป้อนแบบสัมผัสหลายคนไปใช้โหมดการป้อนแบบสัมผัส แล้วมันจะตื่นเต้นบางทีพิมพ์โดยไม่รู้ตัว ลองนะครับ
9:23 การแจ้งเตือน1 รายการ
เบื้องต้นนะครับ ก็ต้องทำให้เข้าสู่โหมดการใส่พินโค้ดก่อนกดโฮมหรือ1นิ้วขึ้นปุ๊บ
ช่องป้อนรหัสได้ป้อนค่าที่0จาก4ค่าช่องป้อนข้อความแบบปลอดภัย
ช่องป้อนรหัส เราอยู่ที่ช่องป้อนรหัสหรือคุณอยู่ที่เลข1เลข2อย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งให้อยู่ที่
แต่2ครั้งเพื่อแก้ไข ต้องใช้รหัส
คุณอยู่ที่ตรงเนี้ย
1ช่องป้อนรหัสได้ป้อนค่าที่0จาก4ค่าช่องป้อนข้อความแบบปลอดภัย
เราจะหมุนโรเตอร์นะครับแต่ตรงนี้จะหมุนเราไม่เจอให้คุณใช้1นิ้วปัดขวา
แต่2ครั้งเพื่อแก้ไข 1
ให้เจอตัวเลข1 2 3เจอตัวเลขไหนก็ได้แล้วคราวนี้ครับหมุนโรเตอร์นิ้วชี้นิ้วโป้งหมุนครับจะทวนเข็มหรือตามเข็มหาโหมดการป้อน
2 3 KEF แก้ไขโหมดการป้อนแบบสัมผัส
โหมดการป้อนเนี่ย ส่วนใหญ่พวกเราจะถนัดป้อนแบบสัมผัสคือแตะยกแตะยกมันอาจจะทำให้พลาดได้ให้1นิ้วปัดลง
ป้อนแบบสัมผัสโดยตรง
1นิ้วปัดลง
ป้อนแบบมาตรฐาน
ให้จนเจอคำว่า
ป้อนแบบมาตรฐาน
ป้อนแบบมาตรฐานพอเจอตรงนี้แล้วนะครับตอนนี้ ใครถนัดในการรูปรู้ว่า1 2 3เนี่ย
4 G 1
1 2 2 3อยู่แถวบน
5 2 3 D 4 5 6
4 5 6อยู่แถวกลาง
N N O 5 7 8 9
7 8 9แถวล่าง เนี่ย
W X Y Z
คือตอนนี้ เราจะใช้วิธีการ จะปัดจะแตะเขาจะไม่พิมพ์เลยนะครับเขาจะไม่พิมพ์เลยแล้วคราวนี้ผมก็แนะนำว่าเราใช้โหมดการป้อนแบบมาตรฐานแบบนี้ในการเคาะทีละตัว โดยที่อยู่ที่อย่างเช่นผมแตะไปที่เลข2เอาหลุดเอาใหม่
9:28 นาทีลองอีกครั้ง
ลองอีกครั้งเมื่อกี้มันดับไปนะครับ
8 5 2
2พอเจอ 2แล้วก็1นิ้วแตะ2ครั้ง
W C
แต่ถ้าใครถนัดปัดซ้าย
1
ปัดขวา
2 3
ก็ปัดซ้ายปัดขวาแล้ว
X 4
1 นิ้วแตะ2ครั้ง
G H I
เนี่ย
5 J K L
5แล้วก็1นิ้วแตะ2ครั้ง
6
6 อย่างเช่นผมตอนนี้ผมรหัสมั่วแล้ว
N N O
ถ้า เรากดครบทุกรหัสก็จะแชะ
รหัสผิด
ปลดล็อกทันทีแต่ของผมขออนุญาตนะครับไม่ขออนุญาตกดรหัสถูก คือเป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆทราบว่า อย่างหนึ่งเลยถ้าเกิดบางทีเราว้าวุ่นเราตื่นเต้น ที่ในขณะนั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องการกดรหัสผ่าน ลองเปลี่ยนโหมดการป้อนมาเป็นโหมดการป้อนแบบมาตรฐานในการใช้1นิ้วแตะ2ครั้งไม่ใช่แตะยกนะครับเพราะว่าบางทีแตะไปแล้วมันแชะโดยที่ เสียงมันเบาอ่ะบางทีเราอาจจะโดนโดยไม่รู้ตัวและทำให้เราพิมพ์ เกินหรือบางทีรหัสของเราคือ555แต่ว่านิ้วเราไปโดนแชะนิดนึงโดยที่บางทีเราไม่ได้ยินอาจจะไปโดน3ก่อนแล้วเราพิมพ์555ยังไม่พิมพ์5ตัวที่4เลยมันบอกแล้วรหัสผิดและทำอย่างเงี้ยซ้ำไปเรื่อยๆผิดพลาดผิดพลาดไปเรื่อยๆบางทีมันตื่นเต้นตื่นเต้นไปตื่นเต้นมาเครื่องล็อกมันก็อาจจะเกิดปัญหาได้ดังนั้นอย่างหนึ่งเลยครับถ้าเริ่มมีการใส่รหัสผิดเกินสัก3ครั้ง หรือสูงสุดผมแนะนำว่าไม่เกิน5ครั้งให้กดล็อกหน้าจอแล้วตั้งสติก่อนพอตั้งสติก่อนแล้วอย่างที่1คือเปลี่ยนโหมดการป้อนนะครับให้อยู่ที่ตัวเลข1 2 3 4 6 7 8 9ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้แล้วหมุนโรเตอร์มาที่โหมดการป้อนแล้วปัดขึ้นก็ได้หรือ1นิ้วปัดลงก็ได้หาคำว่าโหมดการป้อนแบบมาตรฐานเพื่อใช้ในส่วนของ1นิ้วแตะ2ครั้งใช้1นิ้วปัดซ้ายปัดขวาเจอตัวเลขแล้วค่อย1นิ้วแตะ2ครั้งก็จะดีที่สุดนะครับเพราะว่ามันจะแม่นกว่าแล้วก็คราวนี้ ขอให้โชคอยู่ข้างคุณคือคุณจำพินโค้ดเดิมได้แม่นๆอย่าให้ผิดครั้งที่6 7 8 9 10 10มันเริ่ม น่ากลัวแล้วเดี๋ยวเครื่องล็อกไปเป็นนาทีเป็นชั่วโมงเป็นวันแล้วมันจะยุ่งนะครับนี่ก็เป็นเกร็ดเล็กๆที่นำมาฝากกันว่ามีสติไว้นิดนึงเพราะว่าผมมั่นใจอะครับโดยส่วนใหญ่จำ PIN code หรือรหัสปลดล็อก iPhone คุณได้แน่นอนแต่โดยส่วนใหญ่บางทีมันอยู่ข้างนอกได้ยินตัวเลขไม่ชัดหรือบางทีมือหน้าจอตอน iOS 17.xx เนี่ยหน้าจอมันใช้งานร่วมกับ VoiceOver แล้วมันรู้สึกเหมือนกับไปช้าไปเร็วผิดปกติแล้วทำให้อาจจะพิมพ์เลขผิดพิมพ์เลขถูกยิ่งพลาดหลายๆครั้งมันยิ่งตื่นเต้นพอยิ่งตื่นเต้นมันยิ่งพลาดพอพลาดแล้วมันก็เครียดเครียดแล้วจนแล้ว จนแล้วก็ จนใจจนปัญญา อาจจะต้อง กดล็อกหน้าจอนิดนึงก่อนนะครับแล้วตั้งสติแล้วก็ลองทำตามขั้นตอนใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ใส่ช้าๆถ้าปลดล็อกผ่านได้ก็ สบายใจครับวันนี้บริการหมอคอมขอนำความรู้แบบนี้มาแชร์และแบ่งปันกันเพราะผมเจอในหลายๆครั้งสมาชิกชอบรหัสผิดรหัสผิดหรือเครื่องถูกล็อกเพราะว่าบางที อาจจะใจร้อนหรืออาจจะใช้โหมดการป้อนแบบสัมผัสนะเวลาที่เราว้าวุ่นต้องใช้โหมดการป้อนแบบมาตรฐานนะครับดีที่สุดวันนี้บริการหมอคอม1414 Plus ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยว 10 โมงถึงเที่ยงต้องไปเปิดบริการแล้ว ก็1414นะกดมาเลยนะครับกด9และกด1สำหรับ IT ของคนตาบอดติดต่อผมได้นายหมอคอมสิทธิโชคครับวันนี้1414 Plus ยินดีให้บริการครับสวัสดีครับผม